เสื้อซ้อนสองห้าพัน
ผู้สาวงามประจำหมู่บ้านนาโบเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตได้นี่นะ
สิบห้าพันกีบ
น่าฮักขนาดใช้มาได้สองคนนี่บ่
เด้อ เสื้อผู้เฒ่างามๆสาวพัน
โอ้ผู้สาวเซโปนนี่ สบายดีเมื่อแล้วบ่นี่ โอ้เมื่อไวแท้ โอ้ขอบใจขอบใจเอามาแต่บ้านใดนี่ เมืองพีนโอ้มาไกลเนาะ ชื่อไหนขอถามชื่อนะฮะ ชื่อนูนามี Facebook วะ Facebook ชื่อจังไหน ว้าวยิ่งใหญ่อลังการขนาดพี่น้องเลย ทีมงานวิบากพี่น้องเจอทีมงานวิบากคน โอ้สุดยอดเลย โอ้ เท่เท่เท่ โอเค กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเมื่อสุขสุขคนที่เข้ามาติดตามรับชมซองวิดีโอของบอลัดคนเดินทางเนาะ เพราะว่าจะเป็นพี่น้องที่อยู่ภายในประเทศและก็อยู่ต่างประเทศอยู่ ทั่วทุกมุมของโลกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบอลัดคนเดินทางเนาะ พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เดินทางเข้ามาบุญช่วงเฮือเนาะพาพี่พาน้องทุกคนมาสัมผัส เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ จากชนบทเข้าสู่งานบุญที่ยิ่งใหญ่อลังการประจำเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขต ในปี สองพันยี่สิบสามเนาะปีนี้มีสองมื้อพี่น้องเอ้ย จัดการแข่งขันสองมื้อพี่น้อง คือมื้อนี้แล้วก็มื้ออื่นเนาะมื้อนี้เป็นมื้อวันศุกร์แล้วก็มื้อเป็นมื้อวันเสาร์ พี่น้องเดือนสิบเอ็ดหรือว่าเดือนพฤศจิกายนพี่น้องเอ้ยปีสองพันยี่สิบสาม
ไหนนี่คะมาไหนนี่ ใช่มาทางพี่ล่ะ
เครื่องกีฬาสามสิบห้าพันมาเรื่องตามมาบาทเบิ่งได้เด้อ
ย่า ย่อ
เสื้อซ้อนสองห้าพัน
ผู้สาวงามประจำหมู่บ้านนาโบเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตได้นี่นะ
สิบห้าพันกีบ
น่าฮักขนาดใช้มาได้สองคนนี่บ่
เด้อ เสื้อผู้เฒ่างามๆสาวพันกีบเสื้อซ้อนสาวห้าพันเครื่องเด็กน้อยสาวห้าพันเสื้อกีฬาสามสิบห้าพันเสื้อซ้อนสาวห้าพันเสื้อผู้เฒ่าสาวพันเครื่องเด็กน้อยสาวห้า
เอาไปได้
ว้า คนโคตรหลายแล้วพี่น้องเอ้ย
เบิ่งได้เด้อ
คนหลายโคตรคึกคืนเลยพี่น้องป้า
เครื่องผู้เฒ่างามๆสาว
หนาแน่นคักกันเลย
เครื่องกีฬาสามสิบห้าพันกีบเครื่องกีฬา
บรรยากาศในยามค่ำคืนอยู่ที่งานบุญช่วงเฮือ ประจำปีสองพันยี่สิบสามเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย โอ้คึกคืนหลาย อยู่ทางฝั่งเมืองขวามือนี่ก็จะเป็นบูธรถเนาะรถขายรถกระบะพี่น้องเอ้ย แล้วก็ห้างๆต่างๆโอ้รู้สึกว่าคนหลายเป็นพิเศษเลยพี่น้อง คนหลายเป็นพิเศษเลย เสียตู้
มีไปเอาลง YouTube เด้อ
แถวๆนั้นแหละ ตอนนี้กำลังจะพาประดับดินไปซื้อเครื่องพี่น้อง ไปซื้อเครื่องเพื่อไปบริจาคอยู่ที่เขตห่างไกลซอกหลีกหรือว่าเขตชนบทเนาะ อยู่ที่ อ่าอยู่แถวทางไป สะแลน ทางพุทธและจุดสุดมาโกไปแล้วพี่น้องเอ้ย ภาพก็อาจจะสั้นๆเนาะเพราะว่าเราบ่ได้ใส่ กันสั้นพี่น้องเอ้ย ต้องขอโทษขออภัยหลายเนาะ โอ้บรรยากาศโคตรคึกคืนหลายพี่น้องเอ้ย โคตรหลายแห้ง
เด้อมาเลือกมาซื้อเด้อมันมีราคาพิเศษอยู่เด้
เป็นงานบุญช่วงเฮือประจำปีสองพันยี่สิบสาม
มาเด้อมาเด้อ ขึ้นใหม่เก้าสิบพันกีบเด้อเขามาเลือกมาซื้อเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมันมีราคาพิเศษอยู่เด้อ
อยู่ที่ท่าน้ำ ศูนย์ฝึก พี่น้อง
สินค้าแสนเก้าพันกีบเด้อมีหลายราคาให้เลือกให้ซื้อเด้อ
สองภาคข้างทางนี่โอ้เป็นร้านค้าร้านขายเบิดพี่น้องเอ้ย สัตว์มักปุงสัตว์หยัง ฮะ สบายดีเมื่อแล้วบ่นี่ โอ้เมื่อไวแท้ โอ้ขอบใจขอบใจเอามาแต่บ้านใดนี่
วิน
เมืองพีนเนาะโอ้มาไกลเนาะ
ห้าพันกีบเอา
ชื่ออะไรขอถามชื่อนะ
อ่าสาวพันได้ห้าบ่วงเนาะ
ฮะ ชื่อดูนามี Facebook วะ
มี
Facebook ชื่อจังไหน
สุวินนา
สุสุวินนาเนาะโอเคได้ฮับแอดเด้อ เอาพี่น้องเอ้ยถ้าว่าพี่น้อง ตอนไหนชื่อชื่อ Facebook เพิ่นเมื่อกี้เนาะก็เสิร์ชหาเด้อ สุวินนาอยู่เมืองพีนเนาะสาว สาวเมืองพีนพี่น้องเอ้ย แขวงสะหวันนะเขต เดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะๆไปอีกเนาะ พาประดับดินไปเบิ่งเครื่องอ่า เครื่องเด็กน้อยเพิ่นจะซื้อไปบริจาค อยู่เขตห่างไกลซอกหลีกเนาะชนบทของเมืองเซโปนพี่น้องเอ้ย แต่ว่า แต่ว่าสิเป็นฮ้านใดเนาะเดี๋ยวเลาะๆไปนำกันนี่แหละพี่น้อง โอ้วงดนตรีใหญ่เลยเด้อพี่น้องเอ้ย มีวงดนตรีใหญ่เลยมาลงมานี่นะอ๋อผู้สาวเซโปนนี่ นี่คือบรรยากาศโอ้ยพี่น้องคนหลายคักเลยแอดขนาดเดี๋ยวก็ยังมีอยู่เด้มื้อนี้มื้อนี้ก็ช่วงเฮือแล้วเนาะแล้วมื้ออื่นก็ช่วงคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายเนาะเชโปนนี่จัดหนักจัดเต็มสองปีซ้อนแล้วพี่น้องหลังจากโควิดซาตอนนี้เวลาสิบเอ็ดโมงยังพี่น้องสิบเอ็ดโมงยังกลางคืนเนาะนี่แค่นี้เป็นวงดนตรีเนาะจักแม่นนุ่มอย่างแรกมาลงโอ้วงดนตรีใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยคนหลายหลายคนผู้สาวเด็กก็โอ้ยผู้ชายผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วพี่น้องโคตรหลายเลยตอนนี้ประดับดินนำหน้าเลยพี่น้องโอ้คนหลายพี่ว้าวยิ่งใหญ่อลังการขนาดพี่น้องเลยบ่ธรรมดาเนาะคนหลายหลายอยู่วงดนตรีนี่วงดนตรีจังแม่นนุ่มจังวะมันแสงไฟมันนั่นลายตาเลยพี่น้องเลยพาประดับดินมาเบิ่งวงดนตรีก่อนเนาะใช้อุ่นเนี่ยใช้ใช้อุ่นนะอุ่นเนี่ยประดับดินเนี่ย เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเลาะกลับออกไปทางนอกเนาะไปเลาะเบิ่งบ่อนเขาเจ้าขายเครื่องเด็กเครื่องหยัง แล้วจะพาไปเดินบินซื้อเครื่องอย่างนั้น โคตรโคตรหลายแห้งพี่น้อง พี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่ เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี ของหมอลัด อ่าอยู่เมืองพีนเพิ่นก็ให้เบียร์มาลังหนึงเนาะเป็นสาวสวยนะฮะ พอแล้ว ฮะโอ้รายการอาหารพี่น้องเอ้ยโอ้นี่นี่โอ้ขอบใจขอบใจห้านข้าวเปียกเซกอกเนาะโดยโดยนี่มีเบอร์โทรเลยพี่น้องนะนี่โทรหาเพิ่นนี่สั่งซื้อทางโทรศัพท์ได้เนาะข้าวเปียกเนาะโอเคนี่รายการนี่มีข้าวเปียกเฟอนี่และมีลาบนี่แกงเกาหลีเนาะโอเคมาจากมือเลย
สามมื้อสี่มื้อเลย
สามสี่มือเลยเนาะโอ้ข้าวมือใดจนจบงานบ่ขายดีอยู่ที่
พอได้ขายอยู่
โอ้ใครกระวงดนตรีข้างหลายเนาะบรรยากาศนี่พี่น้องเลยห้านเพิ่นแปะแคบทางนี่เลยย่างมาเราอยู่ภาคเมืองซ้ายมือเด้อพี่น้องเด้อคันเข้ามาทวิตในงานบุญเนี่ยนะพี่น้อง
อยู่เซฟโปนนี่แหละแต่ว่าใส่ซื้อ
โดยโดยข้าวเปียกมันแซ่บแซ่บบาลัดเคยไปกินแล้วเทื่อหนึ่งนะพี่น้องเอ้ยเออนี่มีขายเฟอข้าวเปียกลาบซีนซีนจ้ำนี่มีซอยจุนำได้พี่น้องเอ้ยอ่านี่นี่อ่าราคาเป็นกันเองเป็นกันเองเนาะ
มีหลายราคาให้เลือกให้ซื้อเลย มาเด้อมาเด้อมื้อนี้เลยเด้อ
ยังยังยังทีมงานวิบากพี่น้องเจอทีมงานวิบากคนโอ้สุดยอดเลยโอ้เท่เท่เท่โอเค เดี๋ยวเราเราไปเบิ่งฮอนนั้นก่อน คันฮอนโน่นบ่เห็นแล้วถือว่าปิดแล้ว คันปิดแล้วไปเบิ่งบนสิบพันน่ะเนาะ ฮะ เครื่องบ่เท่าบ่
เสื้อกีฬาสามสิบห้าพัน เสื้อซ้อนสองห้าพัน เสื้อผู้เฒ่าสามพัน เครื่องเด็กน้อยสองห้าพัน เครื่องกีฬาสามสิบห้าพัน มาเริ่มมาจำมาบ่ายเบิ่งได้เด้อ เครื่องเด็กน้อยสองห้าพัน เสื้อซ้อนสองห้าพัน เครื่องผู้เฒ่างามๆสามพันกีบ
เออเอาแค่นี้ก็ได้
เครื่องกีฬาสามสิบห้าพันกีบ เครื่องกีฬาสามสิบห้าพันกีบ
เนาะ โอเค
มาเริ่มมาจำมาบ่ายเบิ่งได้เด้อ
สองห้า
เสื้อผู้เฒ่างามๆสามพันกีบ เสื้อซ้อนสองห้าพัน เครื่องเด็กน้อยสองห้าพัน เสื้อกีฬาสามสิบห้าพัน
เครื่องน้อยๆสองห้าพันต่อสุด
เสื้อซ้อนสองห้าพัน เสื้อผู้เฒ่าสามพัน เครื่องเด็กน้อยสองห้าพัน เครื่องกีฬาสามสิบห้าพันมาเริ่มมาจับมาบ่ายเบิ่งได้เด้อ
ตอนนี้ประดับดินกำลังเลือกเครื่องพี่น้องเอ้ย
เครื่องเด็กน้อยสองห้าพัน เสื้อซ้อนสองห้าพันเครื่องผู้เฒ่างามๆสามพันกีบ
สุดเด็กน้อยสุดละสองห้าพันกีบ
เครื่องกีฬาสามสิบห้าพันกีบ เครื่องกีฬาสามสิบห้าพันกีบ มาเริ่มมาจับมาบ่ายเบิ่งได้เด้อ เสื้อผู้เฒ่างามๆสามพันน้อยสองห้าพัน
อ่าพี่น้องตอนนี้
เครื่องกีฬาสามสิบห้าพันมาเริ่มมาจับมาบ่ายเบิ่งได้เด้อ
ประดับดินและทีมงานเนาะก็ได้เลือกเครื่องที่จะไปบริจาคในมื้ออื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะประดับดินเนาะ
เครื่องเด็กน้อยสองห้าพันเสื้อซ้อนสองห้าพันเครื่องผู้เฒ่างามๆสามพันกีบ
ก็ได้ไปหลายสุดเติมเนาะ
เครื่องกีฬาสามสิบห้าพันกีบเครื่องกีฬาสามสิบห้าพันกีบ
เป็นมูลค่าประมาณเท่าไหร่นี่
มาเริ่มมาจับมาบ่ายเบิ่งได้เด้อ
แปดแสนกว่าเนาะเกือบล้านน้องล้านพี่น้องเอ้ยโอเคทำบุญนำกันเด้อพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้ก็
เสื้อผู้เฒ่างามๆสามพันกีบเสื้อซ้อนสองห้าพัน
ให้ได้บุญนำกันหมดสุขุสุคน
เครื่องเด็กน้อยสองห้าพันเสื้อกีฬาสามสิบห้าพัน
อ่าพิเศษทางห้างเพิ่นประกอบส่วนจากตัว
เสื้อซ้อนสองห้าพัน เสื้อผู้เฒ่าสามพันเครื่องเด็กน้อยสองห้าพัน
จาก สิบโตเนาะ สิบสิบสุดเลยเนาะ
เครื่องกีฬาสามสิบห้าพันมาเริ่มมาจับมาบ่ายเบิ่งได้เด้อ
เออสิบสุดเพิ่นประกอบส่วนทางห้างนี่พี่น้องเอ้ย นี่ห้างเพิ่นนี่
เครื่องเด็กน้อยสองห้าพัน
ห้านขายเสื้อผ้าเนาะ
เสื้อซ้อนสองห้าพัน เครื่องผู้เฒ่า
ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สิได้สิ้นสุดเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องทุกคน
กีบ เครื่องกีฬาสามสิบห้าพันกีบ เครื่องกีฬาสามสิบห้าพันกีบ
อ่าเข้ามาติดตามรับชม
มาเริ่มมาจับมาบ่ายเบิ่งได้เด้อ
จงอยู่ดีมีแห้งส่งมาร่ำรวยอายุมั่นขวัญยืน
เสื้อผู้เฒ่างามๆสามพันกีบ
โดยสบายดี
เสื้อซ้อนสองห้าพัน
เจอกันใหม่คลิปวิดีโอถัดไปบ๊ายบาย
เครื่องเด็กน้อยพันกีบ มาเริ่มมาจับมาบ่ายเบิ่งได้เด้อ
อ่าที่ระลึกเด้
เสื้อผู้เฒ่างามๆสามพันกีบ เสื้อซ้อนสองห้าพัน เครื่องเด็กน้อยสองห้า เครื่องเด็กน้อยสองห้าพัน
เด้อเด้อหนึ่ง
เสื้อซ้อนสองห้าพัน เครื่องผู้เฒ่างามๆสามพันกีบ
หนึ่งสอง สาม
เครื่องกีฬาสามสิบห้าพันกีบ
หนึ่งสอง
เครื่องกีฬาสามสิบห้าพันกีบ
สาม
มาเริ่มมาจับมาบ่ายเบิ่งได้เด้อ
ฮะ ได้อยู่ได้อยู่
เสื้อผู้เฒ่างามๆสามพันกีบ
หนึ่งสอง
เสื้อซ้อนสองห้าพัน เครื่องเด็กน้อยสองห้าพัน เสื้อกีฬาสามสิบห้าพัน เสื้อซ้อนสองห้าพันเสื้อผู้เฒ่า
หนึ่งสอง สาม
เครื่องสองห้าพัน เครื่องกีฬาสามสิบห้าพัน
หนึ่งสอง
มาเริ่มมาจับมาบ่ายเบิ่งได้เด้อ
สาม
เครื่องเด็กน้อยสองห้าพัน
โอเค